ผมลอง test NAD Serum มาประมาณหลายเดือนละ สิ่งที่ว้าวที่สุดสำหรับผมนะ อีกวันหนึ่งไปกินข้าวกับชาวต่างชาติที่ไม่รู้จักผม อยู่นี่อายุเท่าไหร่33ปะ
อา
ผมก็แบบ
<chuckles>
ผมได้31 32 33อะไรเงี้ยมากมากสุดคือ 34แล้วผมก็รู้สึกมหัศจรรย์มากว่ากับเซรั่มเนี่ย
อยู่ราวนี้เลย อาๆ
มันจะสามารถทำให้หน้ามันย้อนวัยได้
การได้รับ NAD เข้าไปในการทานะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของการ repair ผิวพรรณผิวหน้าได้โดยการสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้น
อืม เออ
การสร้างไอตัว hyaluronic acid เพิ่มขึ้น
ครับ
นะซึ่งพอตรงนี้มันกลับมามากขึ้นเนี่ย มันก็เหมือนกับเราย้อนลงไป
ผมรู้สึก happy มาก เพราะพอหน้ามันเด็กลงอ่ะ มันก็จะ happy ขึ้น
อา
ไม่อยากบอกอายุจริงเลยนะครับ แล้วผมก็ตั้งปณิธานแล้วผมจะไม่บอกอายุจริงอีกแล้ว ไม่ต้องไป search ใน Google ด้วยนะครับ คุณจะตกใจ นี่นะครับ NAD Age Reversing Serum จากบจก.การแพทย์ย้อนวัยที่เราพูดถึงนะครับ 1 ขวดเนี่ยจากราคาขายหน้าเว็บไซต์ nadserum.com ราคาอยู่ที่ 6,400 บาทนะครับ ตอนนี้ลดเหลือเพียงแค่ 2,990 บาทนะครับ ซึ่งซื้อ 1 แถม 1 ฟรี แต่สำหรับท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ เราจะเพิ่มอีก 1 ขวดครับ ก็คือเป็นซื้อ 1 แถม 2 ฟรีทันที